สวัสดีครับ jay jay Trip ครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เมื่อเช้าเมื่อกี้ ได้รับโทรศัพท์จาก ดิลเลอร์ครับว่ารถ รถมาแล้วให้ไปรับได้ ก็ เดี๋ยวรอเพื่อนอยู่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนไปส่งเดี๋ยวจะขับรถมาเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างกับรถผม โอเค นี่ครับ ไปรับมาแล้วครับก็ สรุปผมเช็คแล้วนะครับเครื่อง เครื่องเนี่ย เครื่องตัวเก่าคาบูตัวเก่า แต่ว่า แค่โครงใหม่ เช็คเลขแล้วครับตัวเลขแบบเปลี่ยนแค่ ตัวอักษรตัวเดียวเอง นะครับ ผมก็ว่าโครงน่าจะเป็นโครงใหม่เพราะว่า ไอ้สายไฟตรงเนี้ย ดูเพื่อนๆเห็นไหม ไอ้สายไฟตรงเนี้ย ผมจัดไปแล้วแต่อีกขากลับมาคือมัน ก็ทำมาเหมือนออกจากโรงงานตอนแรกเลย ก็เดี๋ยวต้องคงต้องทำใหม่ ก็เดี๋ยวต้องจัดใหม่ครับ นะ ตรงคอนี่มันจะ คอนี่จะแน่นๆนิดนึง เพราะก่อนส่งนี่ปรับไปแล้ว ปรับให้มัน ให้มันลื่นกว่านี้หน่อยหนึ่ง อย่างเหมือนเดิมครับถังถังตัวเก่าถังน้ำมันนี่ตัวเก่า ก่อนส่ง มีโครงที่ใหม่ครับแค่นั้น รอ สิบ สิบวันได้มั้ง สิบวันมั้ง สิบวันได้กว่าจะได้รถ โอเคเดี๋ยวผม ใส่เบาะกับใส่ชิวหน้าก่อนครับ นี่ครับถอด คราวนี้ เดี๋ยวถอดนี้อัดมาให้อย่างแน่นเลย นี่ครับ <coughs> นี่ครับ เสร็จแล้ว สภาพ กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ อย่างที่บอกโช้ค ก็จัดสายไปนะครับก็เนี่ย เนี่ยครับ ให้มันมาอยู่ในข้อเดียวกันครับอย่าให้มัน ให้มันออกไปเยอะเกินเดี๋ยวมันพันกันมั่วเราจะได้แบบ เวลาเราเลี้ยวมันจะได้แบบ เลี้ยวแบบได้ง่ายๆ ส่วนท่อนั้นเป็นท่อเก่าครับอันนี้เจาะ เจาะรูตัวที่มัน นั่นเสียง ไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ให้ลองฟัง นะครับเนี่ยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับได้รถมาแล้ว แล้วก็ให้ฟังเสียงท่อที่เจาะ ไม่ได้ไปผ่าครับไปเจาะไอตัว นับซับเสียงที่ข้างในอ่ะ เสียงมันก็จะประมาณนี้ไม่ดังมากแล้วก็ไม่ลั่นมาก โอเคไงก็ฝาก กดติดตาม Subscribe เจ เจ Trip ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ เจ Trip ครับใน รับรถวันแรกก็ แจ็คพอตเลยนะครับ <laughs> แจ็คพอตเลย น้ำมันซึม เพียบเลยครับตรงกอง มันมาได้ไงวะ ดูฮะ โทษทีนะครับกล้องสายไปหน่อยพอดี <laughs> ผมพยายามเอาแสง เป็นแค่ขอบๆเลย โอเคงั้นผม แก้ไขเบื้องต้นนะครับก็คือเอา ผ้าเนี่ยที่มัน หรือจะเป็นฟองน้ำก็ได้ ซับ ซับซับน้ำมัน ออกให้มัน ให้มันแห้งครับให้มันแห้งๆหมาดๆแล้วเดี๋ยวลองดูที่ว่ามันจะมันจะย้อยอีกไหมผม โอเคผมซับละซับ ให้มัน ไม่เยิ้มแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวปิดอีกทีมาดูอีกทีว่ามันจะ ย้อยหรือเปล่า โอเค แค่นี้นะครับสวัสดีครับ